สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านครับ ก็ขอบคุณด้วยเพื่อนๆครับ <laughs> หลังจากที่เราผ่านพ้นกันมาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือจบแล้วซีซั่นสี่นะครับ กับหมากรุกไทยทัพม้ายูนิคอร์นนะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามด้วยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของการเปิด season ห้ากันเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคอะเพื่อนๆครับ อันนี้คือเป็น ยี่สิบห้า เกมที่ผมค่อนข้างชอบใน season สี่นะ ซึ่งมีเกมที่ผมชอบเยอะ ซึ่งบางทีก็คือมันเยอะ ตอนแรกตั้งไว้ สิบห้า เกม แต่ว่าเอ้ย มันชอบเยอะอะ <laughs> ก็เลยใส่เป็น ยี่สิบห้า ครับ ปกติผมจะใส่ซีซั่นละประมาณ สิบห้า เกมนะ แต่ว่าอันนี้มันแบบเกมมันน่าสนใจเยอะดี ก็เลยต้องเป็น ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำเป็น playlist รวมเลยสำหรับเพื่อนๆที่หลายคนที่แบบว่ารู้สึกว่าคลิปของผมมันค่อนข้างเยอะ แล้วไม่รู้ว่าจะดูยังไงสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลาจำกัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเพิ่ม playlist ให้เพื่อนๆกัน โอเค อันนี้เป็นของซีซั่นสามนะครับ เกมที่ผมชอบก็จะมี สิบห้า เกม แล้วก็ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองก็ตามนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเค เอาละมาแล้วซีซั่นห้านะครับ เป็นธีมหนุมานไง อย่างเท่ หนุมานนะครับ ติดตามได้เร็วๆนี้นะครับ ก็คงจะลงวันศุกร์นี้แล้วแหละ เพื่อนๆครับ อดใจรออีกไม่กี่วัน โอเค ก็วันศุกร์นี้แหละ คิดว่าคงลงนาน เพื่อนๆคง อ่า อยากจะรีบดูเร็วๆ โอเคมา ก็วันศุกร์นี้เลยแล้วกัน โอเคนะครับ ซีซั่นห้าก็ยังคงลงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือลงตอนหกโมงเย็นกับตอนหนึ่งทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ในแต่ละวัน โอเคนะครับ อ่ะ แล้วแล้วก็มี playlist ขึ้นมานะครับ โอเคนะ มี playlist อะไรใหม่ๆบ้างในซีซั่นห้าก็จะมีรูปแบบการเปิดหมากหกแบบที่นิยมนะครับ อันนี้ก็คือลงไปแล้วนะ เพื่อนๆที่สนใจก็ไปตามดูได้นะครับใน playlist กับอีกอันหนึ่งก็คือรูปก้นหมากหมากรุกไทยนะครับ ก็ผมก็จะพยายามทำเรื่อยๆแล้วกันนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะใส่ลงไปเรื่อยๆในรูปก้นหมากรุกไทยนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชื่นชอบก็ไปตามดูได้ใน playlist อันนี้อันใหม่เพื่อนๆเป็นไง Predator มาเชียว อันนี้คือจะเป็นเกมที่แบบว่าตัดในช่วงแต้มที่แบบว่าลุกคาดสนุกสนุกนะครับ หรือว่าเป็นเกมที่แบบว่าผมค่อนข้างชอบอ่ะ มันเป็นแต้มที่ลุกเออ มันแปลกดีแล้วกัน ก็เลยเอามาใส่เป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับ อันนี้คือจะรวมหลายๆซีซั่นนะ ก็คัดมาเฉพาะเกมที่แบบว่าผมชื่นชอบแล้วกันนะ เพื่อนๆก็สามารถดูได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกจะมี สอง อี พี อยู่นะครับ เดี๋ยว อี พี สาม มันก็จะตามมาเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเดี๋ยวผมจะลงเลยแล้วกันนะ ไอ้สองเกมนี้ อืมแล้วก็ <laughs> มันจะมีชื่อชื่อชื่อเกมอยู่ครับ หมายความว่าเนี่ยก็จะมีชื่อว่าเกมอยู่ที่ไหนเกมนี้เป็นของเกมที่เท่าไรอะไรประมาณนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูจะเอ่อเป็นตัวเต็มก็ ไปหาดูเอาแล้วกันนะ มันจะมีชื่อเกมอยู่โอเคนะ หรือว่าจะจะดูแบบว่าแต้มลุกสนุกสนุกก็ดูตามนี้ครับโอเคนะ เอาละอันนี้คือจะเป็นอันใหม่ครับ ก็คือเป็นคัดเกมมันๆครับ ก็คือเป็นไอเกมที่ผมเลือกไว้แหละนั่นแหละครับในแต่ละซีซั่นนั่นเองก็จะเอามารวมอยู่ใน playlist เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือไม่ต้องไปเลื่อนหาดูทีละอันโอเคนะ ก็คือจะรวมอยู่ในนี้แล้วประมาณนั้น ก็จะเป็น playlist ใหม่สำหรับเพื่อนๆที่แบบมีเวลาจำกัดนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะดูเกมที่เท่าไหร่ดี อันนี้ก็คือเป็นแนะนำเป็นเกมแนะนำแล้วกันนะครับ ก็สามารถดูได้ โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆที่แบบว่ามีเวลาเยอะก็ไปไล่ดูทีละ season เลยก็ได้นะครับ เพื่อความสนุกและความบันเทิง โอเค season ห้าก็กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่าก็จะมี เหมือนเดิมนะ rank ผมก็คงจะใช้เหมือนเดิมแหละครับ ประมาณนั้นก็คือ อ่าทองแดง อ่าเงินทองหนึ่งดาวสองดาวสามดาวแล้วก็ถ้วยครับ สองพัน ขึ้นไป โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอติดตาม season ห้าได้เร็วๆนี้ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะมีการเปิดระบบสมาชิกเร็วๆนี้นะท่านเพื่อนเพื่อนๆ โอเค ถ้า เพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนผมก็ขอบคุณพระคุณมากครับ ก็สามารถกดสมาสมัครสมาชิกได้ แต่ว่าอันนี้พูดไว้ก่อนนะ แต่ว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้สมัครจริงหรือเอ้ยจะได้เปิดระบบสมาชิกจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูต่อไปนั่นเอง โอเค ก็มา เดี๋ยวเรามาเริ่ม season ห้ากันเร็วๆนี้ครับ วันศุกร์นี้แหละเพื่อนๆทุกคนนะครับ